สวัสดีค่ะอรุณสวัสดิ์ค่ะ วันนี้น้องเฌอแตมจะมาเที่ยวบ้านเรา น้องเฌอแตมช่องแตมสตอรี่นะ
ไม่ได้มาธรรมดานะ
เขาจะมานอน
มาเช็คอินเลย
มาเช็คอินใช่เขาทำเหมือนบ้านเราเนี่ยเป็นโรงแรมรีสอร์ทใดๆแห่งหนึ่งก็คือว่าเดี๋ยวจะเช็คอินเที่ยงแล้วก็นอนแล้วเดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยเช็คเอาท์อย่างนี้ป่ะ
โทรมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่พี่สา เมื่อกี้พี่สาโทรมาเพราะว่าเราให้พี่สาไปเตรียมห้องนอนแขกทำการปูผ้าปูที่นอนจัดห้องให้เรียบร้อยแบบว่าเตรียมพร้อมสำหรับเช็คอินอย่างนี้เราก็เลยจะทำอาหารเลี้ยงเขานี่ไงเตรียมแล้วเห็นไหมทำยังไม่ค่อยพร้อมนี่อะไรเนี่ยสปาเกตตี้ก็คือว่าของหมอปลาเนี่ยอร่อยเด็ดมากเราเคยลงในสื่อนู่นนี่แล้วก็เคยถ่ายคลิปหลายครั้งว่าสปาเกตตี้ปลาเนี่ยคือแบบอร่อยเยี่ยมยอดน้องพริมบอกว่าอะไรนะอร่อยที่สุดจะให้กินแบบตลอดชีวิตทุกวันเขาจะกินได้ไปตลอดบอกจริงเหรอพิมมันก็ต้องมีวันเบื่อไม่เบื่อหนูกินแบบหนูชอบมากวันนี้เราก็เลยบอกเป้ตอนแรกอะแม่เป้ก็ไลน์มาบอกว่า พี่กวางเดี๋ยวจะซื้ออาหารกลางวันเข้ามากินไหมเราก็เลยบอกไม่ต้องค่ะเดี๋ยวพี่อูเนี่ยจะทำสปาเกตตี้เลี้ยงแล้วพ่อโยกับแม่เป้เนี่ยก็เคยไปเที่ยวนิวซีแลนด์กับเรานะแตมด้วยแหละแล้วป๊าก็ทำสเต็กทำนู่นทำนี่ให้กินใช่ไหมแล้วเขาบอกอู้พี่อูนี่คือทำอร่อยมากอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาน่าจะคาดหวังว่าสปาเกตตี้ที่จะทำให้วันนี้คืออร่อยใช่ไหมแต่ป๊าจะไม่มีวัตถุดิบไงแล้วทีเนี้ยจะออกไปซื้อก็ไม่ทันแล้วก็เลยแกล้งซะเลยว่าเดี๋ยวเราทำแบบไม่อร่อยเพราะว่าเรามีแค่ไส้กรอกเซเว่นถุงหนึ่งมีแค่นี้ซอสมะเขือเทศมีป่ะอ๋อมีมะเขือเทศอยู่กระป๋องนึง
ซอสมะเขือเทศก็หมด
ซอสก็ไม่มีใดๆก็ไม่มี
ไม่มีเนยไม่มีเบคอน
คือมันจะต้องมี วัตถุดิบมันจะต้องมีเนยเค็มมีเบคอนมีหอมใหญ่ใช่ไหม
อืม
มะเขือเทศกระป๋องใช่แล้วก็ซอสมะเขือเทศแล้วก็จะมีเครื่องเทศมีไส้กรอกก็ต้องเป็นไส้กรอกอีกแบบนึงไม่ใช่แบบนี้ซึ่งมันไม่มีไงไม่ทันเราก็เลยแกล้งเดี๋ยวเราทำให้แบบไม่อร่อยแล้วเราก็จะให้ทุกคนอวยว่า อร่อยมากแล้วเดี๋ยวให้น้องพิมพ์อ่ะเตรียมกันไปแล้วให้น้องพิมพ์กินแล้วแบบเนี่ยอร่อยที่สุดเลย <laughs> แล้วดูสิเขาจะแบบกล้าบอกไหมว่าพี่อู๋มันไม่อร่อยอะไรเงี้ย
กล้ามาแม่คิดว่ากล้ามา
ว่า โยอาจจะกล้านะเพราะโยพูดเลยก็พูดตรงๆไงแต่ว่าเธอทำให้ไม่อร่อยได้ไหม
อืมได้มะ เดี๋ยวลองดู
โอเค
ปกติไม่ใช้น้ำมันนะนี่ใส่ไปหมดเลย
อุ้ย เอ้ยเราลูกไม่หั่นหนเลยเหรอ
อืม
แกล้งเงี้ยเหรอ
ไม่ได้แกล้งก็ขี้เกียจหั่น
<laughs> เดี๋ยวดูดิ เป็นลูกเลยอ่ะบ้าบอ ถามจริง
มันก็แบบได้อารมณ์อิตาเลียนไง
ปกติต้องหั่นฝอย แล้วมันจะได้เหรอ
ได้เดี๋ยวเคี่ยวๆไปให้มันเละ
<laughs> ป๋า อ๋อแล้วบอกเขาว่าสูตรอิตาเลียนแท้ๆไงเปรี้ยวๆอย่างงี้ใช่ไหม ตายละ ยังมีใส่เครื่องเทศด้วยมันก็โอ้แล้วโอ้โหดูดิ
ๆถ้าอร่อยขึ้นมาแย่เลยทำไงเดีย
นั่นน่ะสิ ก็ต้องไปเอาเกลือมาใส่ให้มันเค็มๆ
ไม่ได้
โอ้ยเฮ้ย หน้าตาพอได้อ่ะ เละ
มันทำไม
มันเป็นรสชาติของมะเขือเทศล้วนอ่ะ ไม่อร่อยเลยไม่อร่อยไม่อร่อยแบบกินไม่ได้เลยอ่ะ
มันนี่แปลว่ามัน
มันขมๆด้วยอ่ะ
ตอนนี้เชอแตมก็มาแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับรถใหม่ด้วยจิ๋ว
ให้คนที่แบบเดินจะได้รู้ว่ามีรถมา
เมื่อกี้รถเขาเลี้ยวเข้ามามันมีเพลงร้องออกมาจากรถด้วยอ่ะ
มันนอกรถเหรอ
เหมือนกับว่าเป็นเสียงว่าเนี่ยถ้า
เพื่อ
รถมันเงียบ
ขับช้าๆพอรถมันเงียบเนี่ยคนที่เดินอยู่จะได้รู้ว่ามีรถมาใกล้ๆเป็นเสียงเพลง
อ๋อสวัสดีครับแม่เป้สวัสดีเฌอแต
รบกวนครับสวัสดีครับ
ม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แค่นี้ค่ะแค่นี้
เบลบอย
เดี๋ยวพาไปฉี่ก่อนไหม
ขอบคุณค่ะ
ไป ฉี่
โอ้นี่มาเช็คอินเต็มที่เลยนะเนี่ย
นี่อยู่ได้สัก3คืน 4
เหมือนมาตั้งใจ
เหมือนมาโรงแรม
คืน พี่ขอบคุณค่ะ
เฌอแตมไปเล่นน้ำกันนะลูก welcome drink มาแล้วเอาอะไรครับ
รีวิว กินอะไรสดชื่นสดชื่นนะครับ
สีฟ้าเหรอ
แนะนำ
บวยโซดา
บวยโซดา
โอ้ย
เอาช็อกโกแลตปั่นไหม
เอาค่ะ
เชิญแตมครับ
เฌอแตม
เดี๋ยว กินด้วยกันละกันนะฉันทำอย่าเกรงอย่าเกรง
ทำไมรู้ตอนนี้ทำหน้ามึนๆอร่อยไหม
ยูอร่อย
เดี๋ยวเปิดคาเฟ่พี่กวางเปิดคาเฟ่
อร่อยดีน้องพิม
แล้วเดี๋ยวจะเปิดเป็นคาเฟ่ไหมคะพี่กวาง
ไม่รู้ในอนาคตอาจจะเปิดก็ได้
แต่ทำไป
ในอนาคตไม่ได้ทำ YouTube แล้วไม่มีอาชีพทำเปิดคาเฟ่ ดีไหม
เดี๋ยวโตขึ้นหนูทำงานเลี้ยงแม่ไง
เด็ก
โอ้
โอ้ยนี่เชิญแตมหัดพูดแบบนี้บ้าง
ย
แม่ไม่
พ่อจะได้ชื่นใจ
เอาเดี๋ยวพูด
แม่ แม่
อะไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลยนะ พูดดิโตขึ้นจะทำงานเลี้ยงแม่เอง
โตขึ้นจะทำงานเลี้ยงแม่
ช็อกโกแลตปั่นในตำนานใช่ไหมสูตรลับประจำตระกูลเลยนะ
โอ้ย
เราจะไม่บอกใครนะ
แต่เคยเอาไปบอกแล้ว
ไปบอกแล้ว ตอนนี้กินวิปครีมก่อน
เอ้า
<laughs> ที่เป็นตะเกียบเลย
เออเอาหลอดที่เป็นตะเกียบเลย
เร็ว ถ้าพูดว่าไม่อร่อยไม่ได้นะ
กลับบ้านเลยเนี่ยป้าตุ๋ย
จะจ้องไว้เนี่ย กินวิปครีมก่อนวิปครีมเนี่ยมันต้องอร่อยอยู่แล้วล่ะเพราะไม่ใช่เราทำ
อร่อยมากเลย
<laughs> เดี๋ยวสิ
ไหนไหนให้พ่อลองดูทีทีเชิญแตม
อร่อยไหมอร่อยไหม
ดูสิ
อร่อยค่ะ อร่อยเข้มข้น
จะจำ
ฉันไม่ต้องกินหรอกให้พ่อกิน
ลีลา
ลีลาเยอะอร่อยอร่อยรีบกิน
นะให้ขอพ่อดูที พ่อ
ไม่ได้แอบดูว่าพี่อู๋ทำยังไง
โอ้มีตั้งหลายคลิปไปดูได้
เออใช่ทำคลิปหลายคลิปมากเลยว่าทำไอเนี้ย ขายได้ไหมเฌอแตม
ขายได้ค่ะอ่ะ
นะถ้าขาย
ขายได้ไหมคะ
แล้วจะซื้อไหมคะ ซื้อเหรอโอเค <laughs> อย่าลืมนะขี่รถจากลาดกระบังมาซื้อเลย
ได้เลยค่ะ
เฌอแตมแต่อันนี้มันจะเป็นแบบแนวแบบเขาเรียกอะไรมะเขือเทศสดอะไรมะเขือเทศลูกอะไรเงี้ย
น้องกับน้องพิม
อิตาเลียนแท้
อิตาเลียนเพราะว่า
อิตาเลียนแท้
ถ้าเป็นแบบนั่นบางทีเขาจะใส่แบบซอสมะเขือเทศใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วมันก็จะแบบเป็นรสของซอสมะเขือเทศ
เด็กจิ๋วบอกที่อร่อยแค่ไหนคะอันนี้
กิน
อร่อย
เด็ก
ได้ตลอด
มาก
จิ๋วบอกกินได้ตลอดชีวิต
ชีวิต
เมื่อวานเพิ่งกินค่ะ
กิน ได้ทุกวันเลย
เมื่อวานเพิ่งกินหมดไป
กินแบบประมาณ 6-7 มื้อติดต่อกันนะเด็กจิ๋ว
แล้วทำไมมีสี่จานนะครับ
ไม่ปลาเพิ่งกินมา
ให้พิมพ์ด้วยป้ากับแม่อิ่มแล้ว
อ๋อเหรอครับ
เออ ของแตม
เดี๋ยวเผื่อได้ไปเที่ยวกันอีกนะ เพราะว่า
อังกฤษไม่เป็นอะไรที่ไม่ได้อยู่ในหัวเลยอ่ะว่าจะไปอ่ะ
แล้วโยก็ไม่ โยก็ไม่
ยังไม่เคยคิดเลยอ่ะ ว่าจะไปอังกฤษ
พี่กวางเคยไปไหมคะ
ไม่เคยพี่ยุโรป
เคยแต่เฉียด
ยุโรปพี่ไปแต่สวิต อิตาลีออสเตรียนิดนิดเยอรมันนิดนิด เฉียดไปฝรั่งเศสก็เฉียดไปเมืองนึงอะไร
อืม
เน้นอิตาลีไม่เน้น
อย่างเงี้ย เออเน้นอิตาลี ออสเตรียก็ไปฮาวสตัดนั่นแหละ
แต่อังกฤษเขามีแบบนี่ไงชนบทอะไรชื่ออะไรนะ ที่
คอสโว
คอสโวอะไรเงี้ย
ถ้าไปอีกอังกฤษอ่ะมันก็จะมีเมืองชนบทนิดหน่อย
อืม
เป็นยังไง
พ่อกินแล้วค่ะพ่อกินแล้วค่ะ ตอนแรกเฌอแตมอยากไปเพราะจะไปตามรอยแฮร์รี่แต่พอเปิดที่โตเกียวก็อุ๊ยเปิดโตเกียวก็ไปแค่โตเกียวแล้วกัน เป็นไงคะหมวยเป็นไงคะบอกแม่สิคะ
อร่อยไหมเชอแตม
ดังๆเลยค่ะ
ชอบป่ะ อร่อยเหรอ
อุ้ยทำหน้าแบบขออร่อยแรงกว่านี้ได้ป่ะอร่อยค่ะ
อะไรค่ะ
โทรศัพท์เราไปไหนแล้ว
พริกไทย
อืม
ไม่ถูกปากหรือเปล่ามันไม่เหมาะแบบเด็กไม่ชอบอะไรอย่างงี้ป่ะ
อร่อยอร่อยค่ะ
บอกได้นะ
ได้ค่ะ
ฮะ
พริกไทย
อ๋อมีพริก
พริกไทยเยอะไป
พริกไทยเยอะอ๋อ
ไทย แต่กินได้นี่ใช่ปะ
น้องพิมกินหรือยัง อร่อยไหม
อืม
ทำไม
อ๋อ
อร่อยจริงหรือเปล่า
ไม่ทำหน้าเหมือนไม่อร่อยเลย
เออทำหน้าเหมือนไม่อร่อยอ่ะ รักษามารยาทเหรอไม่เป็นไรเราคนกันเองถ้าไม่ชอบบอกได้ลุงอู๋จะได้ปรับปรุง
อร่อยค่ะ
จริงเหรอ เผ็ด
อ๋อเผ็ด
ลุงอู๋เธอใส่พริกไทยดำเยอะเหรอ
อ้าวจริงเหรอมันอาจจะพูดไปหน่อย
ก็เห็นสาดลงไปทั้ง
ไปกินได้ค่ะ
เอาแต่เด็กจิ๋วบอกอร่อยไหมเหรออร่อยไหมเด็กจิ๋วบอกสิ
อร่อยไหม
อืม
เออ
ไม่จิ๋วทำหน้ากันนะ
แม่
ไม่อร่อยเหรอ
เปลี่ยนคำพูดบอกขอกินมื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อยป่ะไม่อร่อยบอกได้เป้
อร่อยยกกินอร่อยนะครับ
ไม่ถูกปากหรือเปล่า ทำไม บอกแล้วมันทำไม
ทำไมอ่ะ
มันไม่อร่อยเหรอ
ไปกินได้อ่ะไปกินได้
ลุงอู่แกล้งอะไรเปล่า
กินอะไรก็
ไม่กินกินเลย
ทำไมอ่ะไปกินได้ทำไมอ่ะ
ไม่กินเส้น
เอาพอแล้ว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 
ทำไมอ่ะ
อันนี้กินไม่ได้กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
กินได้
แกล้งเล่นแกล้งเล่นกินไม่ได้
แม่ คือ
แล้วก็เอามาให้หนูกินด้วยอ่ะ
โดนแกล้งแล้ว
ไม่เดี๋ยวแล้วมันอร่อยจริงหรือเปล่ามันไม่อร่อยใช่ไหม
ไม่อร่อยหรอก
คือแป้เฉยๆมันไม่ได้อร่อยแต่มันก็ไม่ได้แย่เลยแป้กิน
บอกเลย
คือ
ได้
โดนแกล้งไปแล้ว
กินได้แต่ไม่อร่อยใช่ไหมแล้วแต่มาแต่ว่าไง
อ่ะเด็กจิ๋วเฉลยได้เป็นไง
แหละไม่อร่อยเลยไม่เหมือนที่กิน
มันทำไมแหวะ
มันเป็นไงครับเด็กจิ๋ววันนี้
มันเปรี้ยวๆอย่างเดียวเหมือนกินน้ำมะเขือเทศเปล่าๆอ่ะ
อ๋อ
แต่
อ๋อนี่ไงลุงอู๋แกล้ง
โดนแกล้งของจริงอย่างนี้ของจริงอย่างนี้
คืออะไรอ่ะ
คืออันเนี้ยจะแกล้งทำว่าไม่อร่อยแต่ดันบอกอร่อย
เดี๋ยวอร่อยจริงเหรอพ่อโย
เขารักษามารยาท
ไม่เชื่อ
ไม่ แม่จะบอกว่ามันเฉยๆจืดๆแต่มันก็ไม่ได้
อ่า
หนูบอกแล้วว่าไม่ได้โถยเพราะว่าสปาเกตตี้บางที่ก็แย่กว่านี้อีก
กินไม่ได้
ใช่พิมพ์บอกว่าบางที่มันแย่กว่านี้
จริงเหรอ ไม่บางที่แยกออกจากนี้เหรอ
ใช่
แย่กว่าจริงๆที่หนูเคยกินมาแย่กว่านี้
เฮ้ยอันนี้ทำแบบไม่แบบแย่เหรอ
ไม่อร่อยเลย
เราเชิญจานกินใหญ่เลย
เดี๋ยวตามเดี๋ยวนี้อันนี้
แต่หยุดกินเลย
ใจเย็นใจเย็น
มะเขือเทศแบบเป็นก้อนเลยอ่ะ
ถามโยโย่นี่ไม่รู้สึกอะไรเลยนะโยกินอะไรโยก็กินได้
โอ้เป็นจริงๆ เออปกติ
โดนแกล้งไปแล้วอันนี้คืออยากกินอะไรอยากกินไม่อร่อยไม่อร่อยเชิญ
มันไม่
ชอบ
จานกินใหญ่เลย
กินอะไรไส้กรอก
เสียดาย
อันนี้แกล้งแกล้งแกล้ง
คือตอนแรกพิมพ์บอกว่าให้ทำแบบเค็มปี๊ดเลยอย่างนี้
แบบใส่น้ำเกลือใส่ปลาร้า
เออ
แต่ว่าจะ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ได้แบบ
ใช่
แต่ทีเนี้ยพี่อู๋บอกว่า
อันนี้มันก็เป็นสปาเกตตี้อยู่
มันจะกินแล้วรู้สึกว่า
มันไม่ใช่
มันโดนแกล้งแน่ๆอะไรเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยยังแบบว่า
อ่า
เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ
เอ๊ะ มันไม่อร่อยทำไมบอกอร่อยจังเลยวะ
คือ ก็น้องพิมพ์
แต่เป้กินก็อึ้งไปนะใช่ไหม
คือน้องพิมพ์มาบอกว่า
อร่อยมาก
กินได้ตลอดชีวิตใช่ไหมก็เลย หรือว่าที่นี่เขากินรสชาติ ไม่ใช่
แล้วเห็นหน้าเป้แบบ
ไม่แต่โยบ่นเหมือนกินจริงนะเนี่ยโยดูดิ
โยเหมือนอร่อยจริง
เฮ้ย โยไม่รู้สึกอะไร
พอแล้วพอแล้ว
โยกินได้
นี่อยากกินอันนี้แต่กินอันนี้
อันนี้กินในกล่องของจริงหรือกินของจริง
อันเนี้ยจะอร่อย
น้องพิมพ์นี่สงสัยเกรงนะมาแกล้งเรา
แม่
ใช่ใช่
แล้วโยก็ว่าน้องพิมพ์เป็นไรอ่ะ
อะไร
อยู่นะ
แล้วทำไมนะเกรง
เดี๋ยวหน้ามากนะไม่แต่จิ๋วแอบทำหน้าแหวะอะไรจริงอ่ะ
หนู จะหัวร้อนอยู่ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมา
เอะใจน้องพิมพ์โอ้ยน้องพิมพ์ทำไมน้องพิมพ์ก็ดูไม่ได้ enjoy กับการกิน
ไม่อร่อยอ่ะ
ไม่น้องพิมเขารู้รสชาติจริงๆคือยังไงเขาเลยแบบ
อ๋อ
เราเลย
อ๋ออ๋อ
เราเลยรู้สึกว่า
อันนี้มันเปรี้ยวๆใช่ไหม
ไม่อร่อยเลย
อันนี้ไม่ได้ใส่เลยใส่แต่มะเขือเทศอย่างเดียวเลยมะเขือเทศลูกอ่ะ
ใช่ใช่ แม่ก็เอ๊ะจืดๆเว้ยขอบคุณค่ะอุ้ยแก้ว
เดี๋ยว
ไม่ถ้าไม่โยกินได้นะแบบนี้กินร้านไหนในโลกก็ได้แล้วแบบเนี้ยฮะ
อลัง
จริงเหรอ
ไม่แต่บางที่มันแย่กว่านี้จริงๆนะ
ไม่ ใช่
ขอรอดอันนี้
แย่กว่านี้
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊กกิน
โยก็เคยกิน
กับแต่ง
แย่กว่านี้ก็เคยกินว่าโยบอก
เอาได้
พอรู้แล้ว
หืม
พี่อู๋พี่กวางเลยไม่กิน
พี่ชิมแล้วตอนนี้เขาทำไม่เอาอ่ะเป็นซอสที่ถูกต้องแล้ว
อ่า เด็กจิ๋ว present งานนี่คืออะไรครับ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้อบชีสที่อร่อยที่สุดในโลกค่ะ
ของจริงมาแล้วของจริงมาแล้ว
อันนี้ไม่หลอกแล้วของจริงของจริงอ่ะจากซ่อม
เขาระแวงกันหมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณค่ะ คือจะบอกว่า
ไม่อยากระแวงอันนี้ของจริงแล้ว
เมื่อกี้คิดอยู่นะเพราะปกติอะชแตมเขากินเผ็ดค่ะแล้วนี่ก็
ป๋า
อ๋อ
ไม่เผ็ดเขาบ่นเผ็ด
เขาบอกว่า <laughs> เขาไม่รู้จะว่าอะไรเขาเลยบอกว่าเผ็ด
แต่โยยังแปลกใจอยู่เลยนะนี่คือแกล้งเขาเหรอ
อ่ะเร็วแต้มแล้ว
นะเอ้าชแตมมาเร็ว
เร็วยืดยืดยืด
นี่ คุณแม่ดูพ่อโยกินไปดิ
แตมเร็วเร็ว
เกือบหมดจานอ่ะ
แตมเร็ว แตมมันต้องช็อต
ยืดยืด
อ๋อโอเค
นี้แล้วช็อตนี้
พอจริง
ข้างในมันน่าจะร้อนแล้วเนาะ
อันนี้ซ่อมค่ะ
เอาซ่อมอันนี้สิอันนั้นมันน้ำมันไม่อร่อยเออมันจะร้อนหรือเปล่าไม่รู้
ระวังร้อนนะ
ตอนจ๋า
แต่ตอนแรกมันแช่ตู้เย็นอยู่
มา
อืม
เดี๋ยวที่อร่อยกว่านั้นไหมจะแตมแล้ว
อืม
เอ๊ะแล้วเส้นก็อ๋อเส้น
อืม
มันอยู่ข้างล่าง
อยู่นี่
อืมอร่อยจริง แต่
อุ๊ย
เขายังร้อนไม่หมด
ขอสูตร
ร้อน
ยังร้อนไม่หมด
ร้อนร้อนลูก
แต่ว่าพ่อโยชอบแบบนั้นมากกว่า
อาจจะแต่วันนี้ไปก็ได้อ่ะแม่เดี๋ยวแม่จิ้มให้
อ๋ออย่างนี้เองเรียกอร่อย
เจ๊บอกว่าหรือบ้านนี้เขากินแบบนี้
เออทุกทีเป้ก็ทำให้โยกินแบบเนี้ย
แบบนี้เหรอแม่ทำ
แม่ไม่เคยทำอาหาร
หนักกว่าอีก